อยู่กับน้ำพุชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมากินซั่วบักไฟกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปอกเอาอันนี้ นอกแล้วก็เฮ็ดแจ่วซั่ว จริงๆมันก็ไม่เปรี้ยว เท่าไหร่นั่นก็ มันก็หวานอมเปรี้ยว แต่ว่าขันกินกับแจ่วก็แซ่บไปอีกแบบนึง เดี๋ยวเห็นปะ มะไฟมะไฟบ้านเรา คืออยากสันดิ
เสร็จยังเนี่ยพี่หนุ่ม
คืออยากสันดิ ก็รอแป๊บหนึ่งสิ มันให้อาหารปลาอยู่ตัวจะรีบไปไหนล่ะ แล้วก็จะทำพริกเกลือแล้วก็ โคเลโคเลโคเลนะคะ โอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกนะคะ กินป่ะ แม่จะทำซั่วบักไฟ ย่าย่าย่าโทรศัพท์แม่จะตก โอ้ยเนาะคนก็กวนพอคน กินบ่ คันบ่กินอย่ากวน กินเปล่า ลองชิมดูดิ ถ้าไม่กินอย่ากวน เออ เอาลง เอาลงแม่จะทำซั่วพริกเกลือ จะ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 อะไรอ่ะ อย่าทำของแม่นะ อย่าทำของแม่นะ เออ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  จะจ้ออะไรแล้วจะจ้อน่ะ อย่าทำอย่างแม่นะ อย่าทำของแม่นะ โนโนนะ
ทำอะไรเนี่ย อันอยากกินนะไปติดคอนะ
มันไม่กินหรอกมันเล่น อืม ตัว ใส่พริกเกลือนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู สัวคือจังอันซั่วบักข้อนี่เนาะ ใส่พริก พริกเกลือ มาบัตรที่นี่ แล้ว น้ำลายแตก อืม ลึดเลยนะคะไหนกลืนเลย ไม่ต้องคายนะคะ อร่อยอร่อย แล้วถ้างั้น มานี่เร็ว อืมนะคะพี่น้อง เห็นปะ อืม บักไฟเป็นยาระบายดีดีเด้อพี่น้อง เป็นยาระบายชั้นยอดเลย ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ จักอย่างอย่างเนี้ยพี่น้อง มานี่เร็ว อีกหน่อยก็ดื้อดื้อ พูดนะ จักมาอย่างเนี้ย ทำอะไร มานี่เร็ว
ไอ้อะไร
ฉันปู่มาแล้วปู่มาแล้วไปกุญแจรถกับปู่มาเร็ว
ทำอะไร
อย่าเยอะ
หาอะไร นี่ นี่ นี่
ปู่กุญแจรถมาให้ไปกุญแจรถมา กุญแจรถมา
เอาไปเก็บไว้
เร็ว เอามาให้แม่ เอามาให้แม่อย่าไปเล่น
เอาไปเก็บไม่ใช่เอาไปเล่นเอาไปเก็บไว้
มาแม่ขอเร็ว
ไปไปเก็บไว้ นั่น อืมเอาเอาเอาไม่เก็บไว้เอาเอา
มาวางไว้หน้าทีวีพ่อ เดี๋ยวมันเล่น อืม เรียบร้อยนะคะพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแซ่บคักๆ เดี๋ยวแต่ร้ายด้วย เตรียมตัวขี้แตก มือใหญ่ค่ะเรียบพี่น้อง กินแล้วบัดที่นี่ก็ขอเวลาไป ขอตัว ไป อาบน้ำ ไปเคลียร์พัฒนันก่อนนะคะ มาบ๊ายบายก่อนมาปิดคลิปให้แม่ก่อน ใครชอบใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พัฒนันหน่อยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนถึงจะให้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนแม่ถึงจะให้บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย